มันไส้เนาะ
เออ ไอ้อาจอะ ไอ้อาจหื้อมาวะ
มันจะใช่แล้วเหรอ
มันไส้ก็
ใช่คนเดียว
ซื้อผ้ามาเข้าเครื่องแดด
หืม
ซื้อผ้ามาเครื่องแดดนี่จะอะไร
ผ้าหยัง
ผ้าบ่ได้ บ่ได้เลย ผ้าเศษผ้า
ได้อยู่นี่มื้อเดียวก็ตะวันขึ้นละ
ก็แม่เขาน่ะกะ เพื่อเปิ้นมากิ๋นข้าวกิ๋นน้ำกั๋นเนาะ แต่อู้เถิงว่าป้าเอาโต๊ะไว้นี่ดีนะเนาะ
ไว้นั่นกับหมูปลาครบ
พอมันหมูครบ
ปลาทู ผักส้มเนาะ
อ๋อ น้องสตางค์เอาตุ๊กตาบูบูตั๋วเตี้ย ตี้มันห้อยน่ะ สีขาว เอาหื้อผิงอัน
อ๋อ ผิงอันก็มากะ
ปั๋นตังค์หื้อหลานเดี๋ยวร้อย เอา ฮะน่ะ มันก็ใบซาวเนาะ เอาไปหั้นน่ะไอ้เนาะ อันตี้ลูกมันมาแล้ว
เออ
ตังค์ก็มี
ไปว่ามันไปฮับลูกมันมากะ
ตำรวจก็หื้อร้อย
อ๋อ
ลุงรุดก็หื้อร้อย
อร่อยเลย
ได้หลายร้อยแล้วเหรอ
300 ปลาย
อ๋อ
ไอ้นี่
สาว อย่าจกได้ไปสาว
ตังค์มีเนาะ
ตำมะหนุน
หมดแล้ว
หื้อมันหนุน ปี๋ใหม่ จ๋ำแล้วเด้อ เออ เอ้า เข้ามาพร้อมต๋ากั๋นเนาะ ยังไงมาหากั๋นก็ดีละ ดูแลกั๋นไป
เอา มันก็มีแต่เอี้ยเนาะ เอาอย่างนี้เรามาอยู่เด็กมันอยู่ได้
ดูแลกั๋นไป ป้าก็ดูแลป้อแม่ไปฮะ เนี่ย
มีคนเนาะ มันไปไหนหมด
ก็นี่
มันมีแต่เอี้ยค่ะ
มีแต่เอี้ยครอบครัวเนาะ เอาอะไร อู้ย อย่าทำงั้นลูก เอาเนี่ย แคบหมู
เต็มแล้ว โอ้ย
ตั้งกะฮักไอ้น้องหัวเอา
อันกำได้มา ผัวเมากะ <laughs> เมาขับรถก็กลัว หาเงียบแต่เนี่ยเนาะ
ไอ้หนุ่ยโดน
มา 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 เอากินเลย พี่ซีกินแล้วลูก ดู
มาถ่ายนี่แน่เดี๋ยวล่าง
บ้านเขานี่กันอยู่เนาะ
เดี๋ยวมารวยกั๋นแหนะ
น้องก็กินเลยค่ะ น้องกินเหียลูก กินเลยลูก ไม่กินก็ทิ้งเลย พี่อิ่มแล้ว
ปีใหม่ธรรมดาเนาะ
ปี๋ใหม่ได้กิ๋นข้าวกับป้อกับแม่ก็ดีใจ๋เนาะ เอี้ยหันกั๋นเนาะป้อเนาะ อยู่กั๋นแต่เอี้ยเนาะ เฮาเขา ดูแลกั๋นไป